ข่าวนะครับเรื่องของการ โดนดูดเงินออกจากบัญชีเนี่ยก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับมันก็จะมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งซึ่งน้องคนหนึ่งเนี่ยพ่อแม่เสียชีวิตแล้วก็มีเงินนะครับเอาเงินเนี่ยกับเกี่ยวกับการที่พ่อแม่เสียชีวิตเนี่ยได้เงินจากประกันชีวิตที่พ่อแม่เสียชีวิตเนี่ยนะครับโอนเข้าบัญชีของน้อง แล้วจู่ๆนะครับก็โอนเข้ามาเนี่ยก็คือ2ล้าน9แต่แยกเป็นบัญชีนะครับจะมีบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะครับที่ 500,000เนี่ยเอาเก็บเอาไว้ใช้จ่ายเนี่ยแล้วก็มีการออกมาบอกว่ามีการ บัญชีของน้องเนี่ยครับเงินก้อนนี้500,000 บาทเนี่ยโดนดูดออกไปนะครับโดนดูดออกไป ก็มีการตรวจสอบกัน ซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีความคืบหน้านะครับว่าเอ๊ะเงินที่โดนดูดออกไปแล้วมันไปไหนนะครับแล้วก็ญาติเองก็มีความสงสัยแต่ที่แน่นอนครับว่าตอนนี้มันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรตรวจสอบให้จริงว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นหรือมันเกิดเหตุการณ์ยังไงอย่างเงี้ยผมอยากให้รู้เพราะเหตุผลเพราะว่าบางทีประชาชนฟังแล้วได้ข้อมูลแค่แป๊บเดียวถูกต้องฮะแล้วไม่รู้ว่าจริงๆมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นประชาชนก็คิดไปต่างๆนานาแล้วป้องกันไม่ถูกวิธี หรือป้องกันไม่ถูกจุดเพราะหลายๆข่าวที่ออกมาก็บอกไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วโดนดูดเนี่ยเราก็ต้องให้รู้จริงๆว่ามันเกิดจากอะไรแน่มันเกิดจากว่ามีการไปติดตั้งแอปหรือเปล่ามันเกิดการกดลิงก์หรือเปล่าหรือมันเกิดจากการเจ้าหน้าที่ของธนาคารเองนะครับเป็นคนรู้เห็นและก็ทำเรื่องนี้เองหรือเปล่าแน่นอนครับว่าถ้ามันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ธนาคารมันเป็นความผิดของธนาคารผมเชื่อว่าธนาคารเขา ยินดีและก็รับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะมีหลายๆเคสที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับจะทำนะครับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารทำเนี่ยธนาคารเขาจะรับผิดชอบแล้วก็จ่ายเงินส่วนนี้ให้แต่มันก็ต้องมีการสืบกันว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรแน่มันเกิดจากว่าความผิดพลาดของเจ้าของบัญชีเองหรือเกิดจากความผิดพลาดของธนาคารหรือระบบของธนาคารตรงนี้มันก็มีการตรวจสอบซึ่งเรื่องนี้นะครับแน่นอนครับก็มีความคืบหน้าผมก็เลยเอาความคืบหน้าเรื่องนี้เอามาให้ทุกคนได้รับทราบกันล่าสุดนี่ครับรู้ตัวนะครับเจ้าของบัญชีม้าดูดเงินน้องแม็กแล้วที่แท้เป็นเด็กนักเรียนมัธยมในเชียงรายก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารู้ว่าเป็นบัญชีม้าก็คือ บัญชีของน้องแม็กอะนะครับจากบัญชีของน้องแม็กอะโอนไปให้บัญชีของบุคคลคนนี้ซึ่งเป็นบัญชีม้าอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอโอนไปปุ๊บไปถึงบัญชีนี้บัญชีนี้ก็จะโอนต่อโอนต่อแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางมันจะเป็นอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ต่างประเทศหมดครับเงินมันจะออกไปนอกประเทศแล้ว นครราชสีมานะครับ นครศรีธรรมราชโทษครับนครศรีธรรมราชตำรวจรู้ตัวนะครับเจ้าของบัญชีม้านะครับดูดเงินน้องแม็กนักเรียนชั้นม.4 จนเกลี้ยงบัญชีกว่า 500,000 บาทแล้วที่แท้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมนะครับในจังหวัดเชียงรายเจ้าตัวยอมรับนะครับรับจ้างเปิดบัญชีได้ค่าจ้าง600 บาทญาติสงสัยนะครับพนักงานธนาคารระดับผู้บริหารเพราะเป็นคนเปิดบัญชีก็คือว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับบัญชีที่รับเงินโอนจากน้องเนี่ยน้องแม็กไปเนี่ยนะครับเป็น เด็กนักเรียนนะครับชั้นมัธยมในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าตัวเองรับจ้างเปิดบัญชีได้รับค่าจ้าง 600 บาทในการเปิดบัญชีนี่แหละครับที่ทำให้อาชญากรรมหรือพวกมิจฉาชีพในโลกออนไลน์สามารถที่จะทำได้เหตุผล เพราะว่ามีคนที่รับจ้างเปิดบัญชีหวังแต่เงินเล็กๆน้อยๆแต่ผลสุดท้ายตัวเองก็ถูกดำเนินคดีแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ญาติสงสัยเรื่องของพนักงานธนาคารอันเนี้ยเป็นความสงสัยของญาติ แต่เรายังไม่ได้ปักปำนะครับว่าเป็นความสงสัยของญาติเท่านั้นก็ต้องมาสืบกันต่อนะครับ จากกรณีนะครับนางสาวกนกวรรณเลืองฤทธิ์หรือว่าน้องแบ็คเนี่ยอายุ 16 ปี นักเรียนที่ชั้นม.4 ร้องสื่อนะครับเงินหายจากบัญชี 14 ครั้ง รวมฝ่า 500,000 บาทเนี่ยซึ่งเป็นเงินที่ได้มาจากที่พ่อแม่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับ ถูกรถชนท้ายเนี่ยแล้วทำให้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 เพียงวันเดียวหลังจากทราบเรื่องวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ในเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 ได้แจ้งความตำรวจสภ.ปากพนังผ่านมา 3 เดือนคดียังไม่คืบนั้น ความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับนางสาวกนกวรรณพร้อมด้วยนายปีชาซ้ายอ่อนนะครับอายุ 33 ปี ซึ่งเป็นน้าชายและก็เป็นญาติเนี่ยและญาติเนี่ยได้เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผบช.พ.8 ซึ่งนะครับเดินทางมาติดตามคดีด้วยตนเองพร้อมพันตำรวจเอกสุทัศน์นะครับสงสงบนะครับรองผบก.จว.จังหวัดนครศรีธรรมราชและเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจของไซเบอร์เนี่ยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่านางสาววราพรวิชาเหล็กเจ้าของบัญชีปลายทางเนี่ยรับโอนเงินเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดน่าน มีคดีติดตัวลักษณะเดียวกันอยู่หลายคดีนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์จะสอบปากคำผู้เสียหายและญาติเพิ่มเติมพร้อมกับนำโทรศัพท์ของผู้เสียหายเข้าห้องแลบตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งอันเนี้ยถ้าตรวจอย่างละเอียดปุ๊บก็จะรู้เลยว่ามันเกิดจากอะไรแน่มันเกิดจากเจ้าหน้าที่ธนาคารมันเกิดจากว่ามีการไปติดตั้งแอปอะไรหรือเปล่าเพราะมันสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้ว ด้านนายปรีชาเนี่ยนะครับซ้ายอ่อนเนี่ยอายุ 33 ปีน้าชายของผู้เสียหายเนี่ย ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมว่าหลังเกิดเหตุนะครับตนและภรรยาพยายามหาข้อมูลชื่อบัญชีปลายทางนางสาววรากรนะครับพบว่าเป็นนักเรียนนะครับมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือซึ่งแชทสอบถามนางสาววราพรนะครับเรื่องบัญชีดังกล่าวซึ่งนางสาววราพรเนี่ยให้การยอมรับว่าเป็นบัญชีของตนที่รับจ้างเปิดให้กับคนหนึ่งโดยได้ค่าจ้าง600 บาทและไม่ทราบเรื่องที่ถูกนำไปใช้ในการกระทำผิดให้เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีข้อมูลเหล่านี้นะครับตนมอบให้พนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยแล้วแต่นางสาววราพรยังไม่ได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนสภ.ปากพนัง เจ้าของคดีนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่บัญชีเนี่ยเป็นบัญชีผู้โอนจริงๆต้องเรียกนะครับบัญชีปลายทางมาสอบสวนและก็ต้องดำเนินคดีนะครับเพราะว่าเป็นบัญชีที่รับโอนส่วนคุณจะไปรับจ้างเปิดอันนั้นก็เป็นความผิดอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่นะครับไม่จัดการนะครับแล้วก็ยังนิ่งเฉยอยู่แบบเนี้ยนะครับคนก็รับจ้างเปิดบัญชีเพราะคิดว่าเฮ้ยเปิดไปได้เงินนะครับเวลาเดินคดีก็อ้างว่าเนี่ยรับจ้างเปิดบัญชีไม่ได้รู้เห็นนะครับไม่ได้โดนดำเนินคดีคนก็จึงกล้าที่จะรับจ้างเปิดนะครับนายปรีชากล่าวอีกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าสถานที่โอนเงินเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครและอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นการใช้โทรศัพท์ยี่ห้อนะครับโทรศัพท์เนี่ยยี่ห้อ Oppo และที่น่าสงสัยปกติบัญชีของนางสาวกนกวรรณหลานสาวนะครับตั้งการโอนไว้ไม่เกินวันละ 100,000 บาทแต่พบว่ามีการเปลี่ยนยอดเป็นวันละ 200,000 บาท ซึ่งคนที่เปลี่ยนข้อมูลจะต้องมีรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของนางสาวกนกวรรณตนจึงสงสัยว่าข้อมูลส่วนตัวของหลานสาวมีเฉพาะธนาคารเท่านั้นยอมรับว่านะครับตนสงสัยพนักงานธนาคารระดับผู้บริหารสาขาปากพนังแห่งหนึ่งที่เป็นคนจัดการเรื่องของการเปิดบัญชีและการรับโอนของบริษัทประกันนะครับ 2.9 ล้านบาทที่หลานสาวได้รับกรณีรถชนพ่อแม่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเรื่องนี้ธนาคารต้องมาชี้แจงนะครับแต่ที่ผ่านมาตนไปตามความคืบหน้าที่ธนาคารหลายครั้งไม่เคยได้พบผู้จัดการสาขาปากพนังเลยตรงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยอันนี้เป็นความแบบจากที่ผมฟังทั้งหมดเนี่ยนะครับในการอันดับแรกเลยนะครับในการเปลี่ยนวงเงินนะครับ 100,000 บาทเป็น 200,000 บาทเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเป็นพนักงานเป็นคนเปลี่ยนถ้าสมมติมิจฉาชีพเข้ามาควบคุมสมมตินะครับว่าผมไม่ได้บอกนะครับว่าน้องคนนี้นะครับกดลิงก์หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าเรายังไม่รู้แต่ผมสมมุติว่าถ้าน้องคนนี้กดลิงก์นะครับกดลิงก์แล้วโดนควบคุมหน้าจอนะครับควบคุมหน้าจอ มิจฉาชีพนะจะเข้าไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนวงเงินเนี่ยจากหน้าจอของน้องเองได้ จากหน้าจอของน้องเองก็คือควบคุมมาจากคำว่าควบคุมจากระบบ Oppo เนี่ยก็คือควบคุมมาจาก Oppo มาควบคุมเครื่องของน้องหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบอย่างที่ผมบอกและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารผมตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเฮ้ยผมต้องก็คือเราต้องพูดให้ความเป็นธรรมทั้งหมดตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเงินเข้ามา2 ล้าน 9ถ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารทำทำไมไม่เอาให้หมด2 ล้าน 9ทำไมเอาแค่500,000อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เราต้องค้นหาความจริงให้ได้ว่าเหตุเกิดมันเกิดตรงไหนจุดตรงไหนเพื่อเราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดและให้ประชาชนเข้าใจได้ตรงจุดนะครับอย่างกับผมเนี่ยเอ๊ะมีข้อสังเกตอะไรตรงไหนผมก็จะเอ๊ะเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้บอกว่าคนไหนพูดจริงหรือพูดไม่จริงแต่เพียงแค่ตั้งข้อสังเกตไว้ ภายหลังจากการสอบสวนตรวจสอบโทรศัพท์ของผู้เสียหายนานกว่า 4 ชั่วโมง นายปรีชาได้กล่าวขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจภาค 8 และตำรวจไซเบอร์ที่เข้ามาดูแลนะครับคดีด้วยตนเอง ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบโทรศัพท์ของหลานสาว อย่างไรก็ตามตนยืนยันว่าหลานสาวไม่ได้ทำธุรกรรมโอนเงินแอปธนาคารในโทรศัพท์นะครับ ก็คืออย่างไรก็ตามนะครับ ตนยืนยันว่าหลานสาวไม่ได้ทำธุรกรรมโอนเงินผ่านแอปนะแอปธนาคารในโทรศัพท์ก็คือว่า ถ้าจากอันเนี้ยแสดงว่า มันมีก็คือว่า เหมือนกับข่าวที่ออกนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเขาบอกหรือเปล่าว่า หลานสาวเนี่ยไม่ได้ติดตั้งแอปในโทรศัพท์ โอเคนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้ถ้าเป็นกรณีหลานสาวเขาเนี่ยก็คือน้องแม็กเนี่ยไม่ได้ติดตั้งแอปโทรศัพท์อยู่ในโทรศัพท์เลยโอเค อันเนี้ยคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมารีโมทข้อมูลแล้วโอนเงินออกไปเนี่ยถ้าไม่ได้ติดตั้งก็แสดงว่าต้องมีคนรู้เห็นและต้องใช้วิธีอื่นไม่ได้ใช้การรีโมทเข้ามา แต่ถ้าน้องแม็กเนี่ยมีการติดตั้งแอปธนาคารเอาไว้ แต่ไม่ได้เปิดใช้แล้วบอกว่าไม่ได้เปิดเป็นคนโอนเอง แต่มีการโอนออกไปโดยอาจจะใช้รีโมทหน้าจออย่างที่ผมบอก อันนี้เราก็ต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ สรุปแล้วอ่ะอันดับแรกเลยนะครับน้องแม็กเนี่ยติดตั้งแอปธนาคารไว้ในโทรศัพท์หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ติดตั้งเลยถ้าไม่ได้ติดตั้งเลย โอกาสที่จะไปกดลิงก์แล้วไปโดนรีโมทอันนี้จะไม่ใช่เพราะถ้าไม่มีแอปธนาคารแน่นอนครับว่ามันจะออกจากเครื่องไม่ได้ แต่ที่บอกว่าเอ๊ะมาจาก Oppo อย่างที่บอกว่า Oppo เป็นคนควบคุม หรือ Oppo เป็นคนเข้าแอปของน้องเลย ถ้า Oppo เป็นคนควบคุมเครื่องน้องก็แสดงว่าน้องอาจจะไปกดลิงก์หรือไปกด โดนมัลแวร์หรือไปโดนลิงก์ควบคุม หรือไปดาวน์โหลดแอปมาโดนแล้วโดนควบคุมหน้าจอ แต่ถ้าเกิดว่าตัว Oppo ที่บอกว่าเป็นคนเข้าแอปเนี่ยไม่ได้เป็นการรีโมทเข้ามา แต่เป็นการ เข้าแอปของน้องเลยเข้าบัญชีของน้องเลย อันนี้ก็ต้องรอดูว่ามันเกิดจากอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าแบบเนี้ยนะครับเอามาเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบและผู้คนได้รับรู้ เพราะจะได้รู้ว่าจุดมันเกิดจากตรงไหนที่โดนดูดเงิน แล้วประชาชนจะได้ป้องกันได้ถูกจุดและแก้ไขถูกจุด ไม่ใช่ว่ารู้แค่ว่าเอ้ยโดนดูดเงินแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนก็ตกลงไม่ได้ทำอะไรแล้วมันคือยังไง อันนี้คือข้อมูลต่างๆ ถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ